ครับทุกคนนี่เป็นน้ำมัน น้ำมันหมูอย่างสวยนะครับผมลูกค้าก็สั่ง อันนี้สั่งอยู่ประมาณสี่สิบโลนะทุกคน สี่สิบโลตักเป็นน้ำมันสวย ที่ลูกค้าก็สั่ง นะครับผม ให้ดู ทุกคนอันนี้เตรียม
ครึ่งโล
เตรียมที่จะเจียว ต่อแล้วนะครับทุกคน
ครึ่งโลหรอกประมาณ
ส่วนนี้ก็คือ ทอด
ประมาณครึ่งโล ทอดก็ทอดไปหมดแล้วจ้า
นะครับ ตอนนี้ก็ทอด ทอดไปพนักงานทอดก็ทอดไปพนักงาน เจียวเป็นน้ำมันก็เจียวไปนี่ตั้งกระทะมาอีกแล้วทุกคน ตั้งกระทะอีกแล้วแต่ทอดตัวนี้ ทอดตัวนี้เราปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนอยู่ที่จะทอดอย่างเดียว นะครับนี่ เดี๋ยวจะลงกระทะตัวนี้แหละ
หน้าร้านเราจะรู้ว่าคนคนซื้อ
เอาดูป้าเขา
เราเยอะเราจะรู้นะ
เจียวเตียต่อ นี่ครับทุกคน เอามาฝากเพื่อนๆทุกคนให้ดูกันนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน ไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลย ฮะ นี่ เอาใครอยากจะเอาไปทำก็ทำนะครับผม เอาน้ำมันก็ขายได้น้ำมันใหม่ก็ขายดีเอาสิ เอาสิ เออใครอยากจะทำก็เอาสิ เอาให้ดูให้ดูให้ดู ให้ดูมาสร้างพลังบวกให้ทุกคน ได้มีอาชีพทำมาหากินกันเนาะ เออนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่ทอดทองอย่างสวยเลยทีเดียวนะครับ ครับดูใกล้ๆนะครับทุกคนนี่น่ากินน่าทานไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ สวยเลยทีเดียวนะครับผมเอาสลัดน้ำมันแล้วก็มาเทนะครับ อ้าวป้ากำลัง ทอดอยู่ วันนี้ก็เหมือนอย่างทุกวันนะครับผมเหมือนอย่างทุกวันให้ เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันเนาะไม่มีอะไรจะให้ดูให้ดูอย่างนี้แหละ นะครับผม นั่นเห็นไหม เอามาทอดนี่ อ้าวเห็นไหมทุกคน แต่อยากจะทำทานก็ทำได้นะทำกินเองทำขายเองเอา ลุย อย่างนี้อ้าวสลัดน้ำมันออกแล้วค่อยเท นี่ครับทุกคนน้ำมันจะแห้งสนิทไม่มีอมน้ำมันนะครับผม ไม่มีอมน้ำมันเลยนะครับ นี่แหละ ทำอย่าให้มันอมน้ำมันนะทุกคน ถ้าอมน้ำมันแล้วมันจะทำให้แคบหมูเรามีกลิ่น นี่อันนี้ก็กลิ่นความหอมของกระเทียมพริกไทย นะครับผม ใส่เข้าไปปรุงเข้าไป ให้ได้ที่ได้ทาง อ้าวเดี๋ยวผมอันนี้กระทะนี้เริ่มจะเดือดแล้วนะครับผม เริ่มจะเดือดก็จะใส่เนี่ยใส่หมูที่เราปรุงเครื่องเอาไว้รอแล้วเนี่ย เนี่ยทำให้เพื่อนๆดูนี่ นี่ ครับผม
ใช่แล้วหัว
อ้าว
เหนียวนะทำไมเป็นตะเลิด
เดือดแล้ว เดือดแล้ว
ตัวนั้นน่ะนะ
อืม เสร็จแล้วทุกคนจะเอาไปบรรจุแล้ว
เห็นมันเป็นไร
อ้าวไปพนักงาน เอาไปบรรจุต่อ
อะไรมากมาย
นะครับผมเอาไปบรรจุทำเป็น
ฮะ
อ่า
อะไร อะไรได้
เพื่อที่เราจะเอาไปขายในตลาดเช้าในวันพรุ่งนี้ครับทุกคน
ตั้งตรงนู้น
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ แค่นี้แหละทุกคนให้ดูแค่นี้แหละเอาไป ไปแล้วพนักงานไปแล้วตามพนักงานไปหน่อยเดี๋ยวจะมีคนเก็บให้ พนักงานพนักงานเก็บก็มี ครอบครัวสุขสันต์ทำงานกันเอง เหนื่อยก็เอา ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ให้ดูแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ